ไป หรือตายซะ อวดดีมาก เจ้าเป็นใคร เจ้าไม่รู้หรอว่าท้องฟ้าสูงแค่ไหน และพื้นดินลึกแค่ไหน รนหาที่ตายหรอ ข้าเห็นชายคนนี้ในเจดีย์ก่อนหน้านี้ เขาน่ารังเกียจ เก่งในการใช้พิษและการซ่อนเร้น แม้แต่คนในอารยธรรมขั้นสูงก็ตายด้วยพิษของเขา อะไรนะ คนของอารยธรรมขั้นสูงถูกพิษของเขาตาย ใช่แล้ว ก่อนที่จะทันใช้ยาถอนพิษ มันก็เปลี่ยนเป็นน้ำก่อน ฮ่าฮ่า เจ้ารู้สิ่งแย่ๆที่ข้าทำ เช่นนั้นก็หุบปากดีกว่า พิษวิญญาณ สารเลว ไสหัวไปซะ ไอเด็กเวร อย่าให้ข้าเจอเจ้าอีก ไปที่อื่นบ้าง แค่ลมหายใจก็ทำให้พวกเขากลัวกันจริงๆ ดูเหมือนข้าเฉาโฉเกินไป
ขอบคุณที่ท่านช่วย ข้าไม่คาดว่าจะถูกช่วยเหลือด้วยคนของอารยธรรมเดียวกัน ช่างเป็นพรจริงๆ ข้าไม่รู้ว่านายน้อยมาจากกลุ่มอำนาจไหน
ข้าคือจี้หวูจิว ศิษย์ของนิกายฉีเทียน และนี่คือตัวตนที่แท้จริงของข้า ข้าไม่รู้ว่าสาวน้อยคนนี้มาจากไหน ในลานทดสอบ ผู้เข้าร่วมอีกสองคนจากอารยธรรมศิลปะการต่อสู้มาจากนิกายฉีเทียน และแดนศักดิ์สิทธิ์เฉินไห่
นิกายฉีเทียนเหรอ ดีเลย ข้าชื่อมู่หวูชวง และข้าก็มาจากนิกายฉีเทียนเช่นกัน
คาดไม่ถึง มันเป็นพรที่ได้พบเพื่อนร่วมสำนักที่นี่ ข้าเดิมพันถูก ข้าเป็นศิษย์ของนิกายฉีเทียนจริงๆ การรู้จักนางจะเป็นประโยชน์มากสำหรับความเคลื่อนไหวในอนาคตของข้า
พี่จี้ ข้าสงสัยว่าท่านเป็นศิษย์ของผู้อาวุโสคนไหน
ไม่มีผู้อาวุโสเต็มใจรับข้าเป็นศิษย์ ข้าเพิ่งเป็นศิษย์ชั้นใน แล้วเจ้าล่ะ เป็นศิษย์ของใคร
ข้าคือลูกสาวของประมุขไท่ไป
แล้วทำไมเจ้าไม่มีนามสกุล ไท่ไปก็มีลูกสาวด้วยหรอ น้องสาวของหลงชาวไปหรอ
ข้าใช้นามสกุลแม่
เป็นแบบนั้นนี่เอง ไท่ไปยังเป็นคนเจ้าชู้ ดูเหมือนเขาหว่านเมล็ดไว้ข้างนอก
ข้าไม่จำเป็นต้องให้ผู้อาวุโสสอน แต่ศิษย์พี่จี้ ในฐานะอัจฉริยะที่สามารถเข้าสู่ลานทดสอบแล้วไม่ถูกผู้อาวุโสยอมรับ คนพวกนั้นตาบอดเกินไป
ไม่เป็นไร ศิษย์น้องมู่ ข้าหวังว่าเจ้าจะเก็บมันไว้เป็นความลับ และอย่าให้คนอื่นรู้เกี่ยวกับลานทดสอบ
อืม ไม่ต้องห่วงศิษย์พี่ ข้าจะไม่บอกใคร ไม่แม้แต่ท่านพ่อ ในตอนที่ข้ากลับไปที่นิกายฉีเทียน ข้าจะตอบแทนให้อย่างแน่นอน
เรื่องนั้นไม่จำเป็น มันเป็นความถูกต้องที่ได้ช่วยสหายร่วมสำนัก เออ ผ้าคลุมปรารถนาที่เจ้ากำลังสวม เป็นแค่หนึ่งในตัวที่เหลือหรอ มันมีผ้าคลุมกี่ผืน
ตอนแรกมีแค่ผืนเดียวเท่านั้น แต่ในตอนที่ทุกคนคว้ามัน จู่ๆก็กลายเป็นสิบผืน น่าจะกำลังพยายามเลือกคนสวมใส่ ในตอนที่ข้าสวมมัน ข้าไม่เห็นปฏิกิริยาใดเลย ทำไมท่านไม่ลองล่ะ พี่ชาย
เช่นนั้นข้าจะลอง สาวน้อยคนนี้น่าจะถูกตามใจ อ่อนต่อโลกและไร้เดียงสา เจ้าให้ของที่ล้ำค่าขนาดนี้แบบเป็นกันเองได้ยังไง
นายท่าน ผ้าคลุมนี้แปลก มันกำลังกินข้า
เอ๊ะ อย่ากลัวเลยเป่ยหมิง ข้าจะถอดมันเดี๋ยวนี้ เกิดอะไรขึ้น ดูเหมือนมันผสานเข้ากับร่างกายข้า และข้าถอดมันไม่ออก
นายท่านไม่จำเป็นต้องถอดมัน ผ้าคลุมวิเศษหลู่อี้ผสานเข้ากับอาภรณ์สมบัติของเทพเจ้า
เอ๊ะ
ที่แท้ผ้าคลุมนั่นน่าจะเป็นผลงานที่ไม่สมบูรณ์ ก่อนที่วิญญาณจะถือกำเนิด มันถูกส่งออกไปอย่างเร่งรีบเพื่อเป็นรางวัล นั่นเป็นสาเหตุที่มันผสานเข้ากับอาภรณ์สมบัติเทพ บวกกับเป่ยหมิง มันเป็นผ้าคลุมวิเศษที่สมบูรณ์แบบ เออ แม้แต่อักขระเกาะของนายท่านก็ผสานกับผ้าคลุมเป่ยหมิงควบคุมผ้าคลุมอีกเก้าผืนให้บินกลับมา วันนี้ ผ้าคลุมสมบูรณ์
เหมือนอาภรณ์สมบัติเทพเจ้า ผ้าคลุมหลู่อี้ผสานเข้ากับร่างกายข้าเช่นกัน และมันพอดีกับร่างกายข้า
เยี่ยมเลย พี่ชายคู่ควรกับผ้าคลุมหลู่อี้จริงๆ ผ้าคลุมวิเศษในที่สุดก็ตกอยู่ในมือของอารยธรรมศิลปะการต่อสู้ของเรา
ศิษย์น้องมู่ ผ้าคลุมวิเศษเดิมทีเป็นของเจ้า
ศิษย์พี่คิดมากเกินไป ต่อให้มันอยู่กับข้า มันยังต้องหาเจ้านายที่เหมาะสมกับมัน และพี่ชายก็ช่วยชีวิตข้าไว้
หนึ่งหลาก็คือหนึ่งหลา ข้าได้ยาเม็ดเทียนหลงมา ข้าจะมอบแสงพระโพธิสัตว์ให้ มันจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อการบ่มเพาะของเจ้าในอนาคต
ขอบคุณพี่ชาย
มันต้องเป็นเพราะสมบัติถูกเอาไปหมดแล้ว และใกล้จะถูกส่งออกไปจากโลกใบนี้
ลาก่อนศิษย์พี่ ท่านต้องมาหาข้าในตอนที่ท่านกลับไป ข้าอยู่ในตำหนักปู่ชวงในนิกาย
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ